ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรานะครับ เจริญกรุงพระเครื่องใน EP ที่ 42 นะครับ สนใจพระเครื่องเจริญกรุงนะครับ ติดต่อ 0983739227 ID Line ก็เป็น 0983739227 นะครับ เรามีบริการส่งฟรีนะ เก็บเงินปลายทางสำหรับท่านที่ไม่สะดวกในการโอนนะครับ สนใจรายการไหนก็ทักกันเข้ามานะครับ ชอบรายการไหนก็อย่าลืมนะครับ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ เจริญกรุงพระเครื่องนะครับ เราแบ่งปันกันนะครับ สนใจรายการไหนอย่าลืมนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจริญกรุงพระเครื่องด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ทุกวันนะครับ เรามาดูรายการแรกกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ เนื้อหามวลสารประมาณไหน เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ชอบรายการไหนพี่ก็ทักเข้ามาได้เลยนะ สนใจรายการไหนก็อย่าลืมนะ ดูกันให้ชอบชมกันให้ใช่นะ แบ่งปันกันไปนะครับ ดูมวลสารดูเนื้อนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะ เนื้อหามวลสารแน่นๆหนึบๆอย่างนี้เลยนะครับ ครับซุ้มนะครับครอบแก้วนะ โค้งมนนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ พิมพ์พระประธานนะครับ ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับ ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้น พี่ๆท่านใดสนใจนะ เนื้อหามวลสาร ชอบองค์ไหนก็ทักกันเข้ามานะ ดูกันให้ชอบชมกันให้ใช่ นะดูเรื่องหลังครับ ดูเม็ดนะครับ เขียวเม็ดแดงนะครับ หินดินหยกเขียวนะ ดูด้านหลัง คูดนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ มวลสารด้านข้างนะครับ แน่นๆหนึบๆอย่างนี้เลยนะ รายการแรกนะครับ 400 บาทนะครับ รายการแรกเราเปิดที่ 400 บาท ชอบทักกันเข้ามาเลยนะครับ เจริญกรุงพระเครื่องนะครับ 400 บาทครับ รายการแรก สนใจรายการไหนทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ดูกันให้ชอบชมกันให้ใช่นะ ดูมวลสารนะ เนื้อก้นครกนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ มวลสารสวยๆแบบนี้นะครับ ปิดได้ปิดเลยนะครับ คำเดียวเท่านั้นนะครับ ดูนะ มวลสารประมาณนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูว่าเม็ดมวลสารเนื้อก้นครกนะ พี่ๆชอบรายการไหนทักกันเข้ามานะ ปิดบอกปิดคำเดียวนะครับ ดูเนื้อด้านหลังครับเป็นไงครับ ดูกันช้าๆชัดๆไปเลยนะครับสนใจรายการไหนทักกันเข้ามาเลยนะครับพี่ๆสนใจ ก็อย่าลืมนะเจริญกรุงพระเครื่องนะครับ พระเครื่องเจริญกรุง เราแบ่งปันกันไปนะครับรายการที่2นะครับสวยๆแบบนี้เปิดกันที่400 บาทนะครับ ปิดบอกปิดคำเดียวนะ จัดไปครับ400 บาทต่อไปเป็นรายการที่3นะครับ รายการที่3นะครับ ดูเนื้อหามวลสารกันนะครับ คราบผงปูนเปลือกหอยนะพี่ๆดูครับสวยแน่นๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ ชอบรายการไหนพิมพ์ไหนทักกันเข้ามานะเจริญกรุงพระเครื่องนะครับ สวยๆแบบนี้นะดูด้านข้างนะดูมวลสารด้านข้าง ด้านข้างไม่พอดูด้านหลังนะครับ แน่นๆหนึบๆอย่างนี้นะครับมวลสารดูครับ ด้านหลังรอยหดรอยยุบของ เนื้อผงพุทธคุณนะ เราไปกันช้าๆนะครับชัดๆดูกันให้ถนัดนะถูกใจรายการไหนพี่ก็ทักกันเข้ามานะ400 บาทครับรายการที่3นะครับ ปิดบอกปิดนะคำเดียวเท่านั้นนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่4นะครับรายการที่4อันนี้ก็เป็นอีกองค์นึงนะครับเนื้อก้นครกนะครับพี่ดูเม็ดมวลสารนะครับ บดหินดินหยกเขียวนะมีหยกแดง สวยๆแบบนี้เลยนะพี่เอาไปปิดได้แน่นอนครับ สนใจรายการไหนพี่ก็ทักกันเข้ามานะ ปิดบอกปิดคำเดียวนะครับพี่ดูรูปทรงนะครับ ดูซุ้มแก้วนะ ดูครับอกนูนล่องลึกนะ สวยๆแบบนี้นะ400 บาทปิดเลยครับปิดได้ปิดเลยนะครับพี่ สวยๆแบบนี้เราแบ่งปันกันไปนะดูมวลสารนะดูคราบ ปูนเปลือกหอยก็มีนะดูครับเม็ด มวลสารนะ เม็ดแดงเม็ดดำนะเม็ดเขียว รวมๆปะปนกันไปนะพี่ๆ สนใจทักกันเข้ามานะครับสวยๆแบบนี้เลย400 บาทนะครับไม่แพงนะครับ ทักกันเข้ามาได้นะครับทักกันเข้ามาเลยนะ ดูกันช้าๆชัดๆดูไปเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย เนื้อก้นครกนะครับ ปิดบอกปิดคำเดียวนะครับรายการที่4นะ ต่อไปเป็นรายการที่5นะครับ รายการที่5ดูครับเนื้อเก่งแกร่งอย่างนี้เลยนะครับ เนื้อเก่งๆฝังเม็ดพระธาตุต่างๆ ดูนะครับมวลสารแน่นๆหนึบๆอย่างนี้เลย ชอบรายการไหนจดไว้ได้นะครับท้ายรายการก็ทักกันเข้ามานะครับอกนูนล่องลึกดีจังเลยนะครับ ดูด้านข้างนะโอ้โหมวลสารดูครับรอยหดรอย ยุบเข้าไปนะครับ มวลสารด้านหลังนะครับ เป็นไงครับมวลสารด้านหลังนะ ดูกันให้ชอบชมกันให้ใช่นะครับ ถูกใจรายการไหนทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ รายการที่5นะครับ400 บาทนะครับ สนใจทักเข้ามาเลยนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่6นะครับ รายการที่6นะครับ ดูมวลสารดูเนื้อนะครับ ดูครับมวลสารดูเนื้อดู ชอบรายการไหนพี่ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ สนใจรายการไหนก็ทักกันเข้ามา โอ้โห เนื้อมวลสารด้านหลังนะ สวยๆ แก่งๆ อย่างนี้นะ ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับ 3 วันนะครับ ไม่เกินนี้นะ ถึงบ้านนะครับ เราแบ่งปันกันไปนะครับ 400 บาทนะครับ รายการที่ 6 นะครับ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง รายการที่ 6 400 บาทครับ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่ 7 นะครับ รายการที่ 7 พี่ดูมวลสารกันได้เลยนะครับ ดูครับ ดู โอ้โห แน่นๆ หนึบๆนะ หนึบๆจริงๆนะครับ รายการนี้สวยๆแบบนี้เลย ดูครับ มันเงา ดูกันช้าๆชัดๆนะครับ ถูกใจทักกันเข้ามานะครับ มาดูมวลสารด้านข้างนะ ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับ ปิดบอกปิด ขอบคุณนะครับสำหรับพี่ๆที่รับชมคลิปอยู่ตลอดเวลานะครับ กดติดตามกดถูกใจ ต้องขอขอบคุณจริงๆด้วยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมเข้ามากดติดตามด้วยนะครับ รายการที่ 7 นะครับ 400 บาทนะครับ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะ ต่อไปครับเป็นรายการที่ 8 นะครับ ดูครับมวลสาร เดี๋ยวดูนะครับ ดูครับ แน่นๆหนึบๆอย่างนี้นะ มีลักด้วยนะครับ สวยๆอย่างนี้ดูกันช้าๆชัดๆนะครับ ดูกันช้าๆชัดๆค่อยๆไปนะ เป็นไงครับ มวลสารแน่นๆหนึบๆช้าๆชัดๆค่อยๆไปกันนะ ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับ รายการไหนทักเข้ามาได้เลย สนใจรายการไหนก็อย่าลืมนะ ทักกันเข้ามา 400 บาทครับ รายการที่ 8 นะ 400 บาทครับรายการที่ 8 ต่อไปเป็นรายการที่ 9 นะครับ รายการที่ 9ดูมวลสารดูเนื้อ อันนี้ก็แจ่ม ค่อยๆดูกันไปนะครับ ดูมวลสารดูความแห้งความเก่านะโอ้โหดูเนื้อ สุด สุดๆเหมือนกันนะครับองค์นี้ ดูนะความเก่าครับ สวยๆแบบนี้เลยนะโอ้โห สวยๆแบบนี้เลยครับ400 บาทนะครับ ดูครับดูมวลสารองค์นี้นะ ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับสวยๆแบบนี้นะเม็ดแดงเม็ดดำนะครับดูครับ ต้องซูมกันไม่ให้เดินเลย เอาความละเอียดมาคุยกันเลยดีกว่าครับ ดูความแห้งครับ400 บาทนะครับรายการนี้สวยๆแห้งๆอย่างนี้นะรายการที่ 9 นะครับ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับเจริญกรุงพระเครื่องนะครับ นึกถึงเจริญกรุงนะครับ ต่อไปรายการที่ 10 นะครับรายการที่ 10นี้ก็จะแก่งแน่นหนึบขึ้นมาอีก เป็นอีกองค์นึงนะครับ เมื่อกี้แห้ง ดูครับคราบปูนเปลือกหอยนะครับ สวยๆแบบนี้อกนูนร่องลึกอยู่นะครับหน้าชัด เกศทะลุซุ้มนะครับ พิมพ์ ใหญ่นะครับ ดูครับ ดูครอบแก้วนะครับ ซุ้มครอบแก้วสวยมากครับ แน่นๆหนึบๆอย่างนี้นะครับ ปิดได้ปิดเลยนะครับคำเดียวเท่านั้นนะครับสนใจทักกันเข้ามานะ ดูมวลสารด้านข้างนะ ดูเนื้อด้านหลังนะ หนึบๆแห้งๆอย่างนี้นะครับ หนึบๆช้ำๆไม่ใช่แห้งๆดูครับ มันวาวเลยครับ ปิดบอกปิดคำเดียวนะครับ รายการนี้นะ รายการที่10นะครับ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้400 บาทนะครับ รายการที่10ปิด คำเดียวเท่านั้น ต่อไปรายการที่11นะครับ รายการที่11มวลสารนะครับ แกร่งๆอย่างนี้เลยนะครับ แน่นๆหนึบๆอย่างนี้เลย ดูครับ มวลสารประมาณนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูเนื้อด้านข้าง สนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะ รายการที่11นะครับ คราบปูนเปลือกหอยหน้าด้านหลัง โอ้โห สวยๆแบบนี้เลย แน่นๆหนึบๆ คราบปูนเปลือกหอยเยอะมากนะ 400 บาทนะครับ รายการนี้นะครับ 400 บาท แบ่งปันกันไปนะครับ รายการที่11นะครับ ดูรายการไหนทรงไหนองค์ไหนชอบแบบไหนทักกันเข้ามานะ ดูกันแล้ว ต่อไปเป็นสมเด็จเกศไชโยนะครับ ดูมวลสารดูเนื้อนะ โอ้โห สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดู เนื้อมวลสารแบบนี้เลยนะ โอ้โห สวยๆแบบนี้เลย ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับ ดูเนื้อครับ ต้องเก็บไว้แล้วล่ะครับ เนื้อมวลสารประมาณนี้ สวยๆแบบนี้นะ โอ้โห ซูมกันช้าๆชัดๆเข้าไปเลยนะครับ สมเด็จเกศไชโยนะครับ ดูเนื้อด้านข้างนะครับ แจ่มๆสวยอีกหนึ่ง องค์นะครับ นี่ครับ ดูมวลสารดูเนื้อนะ พี่ๆท่านใดสนใจทักกันเข้ามาเลยนะครับ สำหรับสายสมเด็จเกศไชโยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้สะสม สมเด็จเกศไชโยนะครับ อยากมีเก็บไว้ก็ทักกันเข้ามานะ สวยไม่ขี้เหร่เลยครับ องค์นี้ สวยๆแบบนี้นะ400 บาทรายการที่12นะครับ ดูครับ มวลสารดูเนื้อนะ โอ้โห แจ่มๆอย่างนี้นะ มา400 บาท ต่อไปเป็นรายการที่13นะครับ รายการที่13นะ โอ้โห เนื้อแห้งแบบนี้เลยนะครับ ดูครับมวลสารดูเนื้อนะโอ้โหแห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ ทักกันเข้ามานะครับรายการไหนก็ทักกันเข้ามาได้นะชอบรายการไหนก็อย่าลืมนะครับเจริญกรุงพระเครื่องนะครับ มีให้ท่านชม หลากหลายกันไปนะ ดูเนื้อมวลสารด้านข้างนะโอ้โหรอยยุบรอย หดตัวของด้านข้างนะดูครับ ลึกๆอย่างนี้เลยนะครับ ต้องมีการหดตัวแบบนี้ครับ มวลสารด้านหลังนะ ปิดบอกปิดคำเดียวนะครับปิดเลยนะครับ คำเดียวเท่านั้นนะครับ400 บาทนะครับรายการ ที่13นะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ ดูกันช้าๆชัดๆนะดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ชอบรายการไหนก็ทักกันเข้ามานะถูกใจรายการไหนก็ทักกันเข้ามา เราแบ่งปันกัน ดูครับดูมวลสารดูเนื้อนะถูกใจรายการไหนนะขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับโทรทักกันเข้ามานะครับ Line ID ดูครับดูมวลสารด้านข้างนะ ปิดบอกปิดนะครับ ดูครับมวลสารด้านหลัง แจ่มๆอย่างนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับ ทักกันเข้ามา เจริญกรุงพระเครื่องนะครับ EP ที่41แล้วนะครับสนใจทักกันเข้ามาได้รายการที่14 400 บาทนะครับต่อไปเป็นรายการที่15นะครับ แต่ละองค์แต่ละทรงนะครับ ดูมวลสารดูเนื้อนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อแก่งๆนะโอ้โหอกอย่างนี้ ดูครับร่อง ลึกชัดนะครับ เราแบ่งปันกันไปนะครับ ชอบรายการไหนก็ทักกันเข้ามานะ สวยๆแบบนี้เลย ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับ ดูครับ แน่นๆอย่างนี้เลยครับเนื้อ มวลสารนะครับโอ้โห หนึบมากครับสวยๆแบบนี้ต้องปิดกันแล้วล่ะครับ จัดไปครับ400 บาทนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับรายการที่15นะครับ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยต่อไปเป็นรายการที่16นะครับ เจริญกรุงพระเครื่องนะ ดูครับสนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับ เนื้อหามวลสารประมาณนี้ครับ ดูครับโอ้โหความเก่าความ400 บาทนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ ปิดบอกปิดคำเดียวนะโอ้โหดูครับ ดูเนื้อด้านข้างนะ ดูดิครับมวลสารนะแห้งๆแบบนี้เลยโอ้โห เนื้ออย่างนี้นะไม่ปิดไม่ได้แล้วนะครับ สนใจทักกันเข้ามานะครับเราแบ่งปันกันไปนะ แบ่งปันกันไปจริงๆนะครับ สวยๆแบบนี้นะ ทักก่อนได้ก่อนนะครับ ทักก่อนได้ก่อนนะ ดูครับมวลสารประมาณนี้เลยไม่ปิดไม่ได้นะครับ400 บาทครับรายการที่16นะครับ เจริญกรุงพระเครื่องนะครับเราแบ่งปันให้นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่17นะครับ รายการที่17นะครับ ดูมวลสารนะครับโอ้โหแกร่งๆแน่นๆหนึบๆอย่างนี้เลยนะครับ ท่านใดนะครับปิดหมดถาดปิดได้ก็ปิดเลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับสนใจ ทักกันเข้ามานะครับ เราแบ่งปันกันไปนะครับดูครับเนื้อแน่นๆอย่างนี้นะสวยๆแบบนี้เลย หนึบๆมากครับ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับสนใจรายการไหนนะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสมาชิกใหม่นะครับ รายการที่17นะครับ400 บาทนะครับ เนื้อแกร่งมากครับแน่นหนึบ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะครับรายการที่18นะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ รายการ สุดท้ายนะครับรายการสุดท้ายรายการที่18แล้ว เจริญกรุงพระเครื่องนะครับ หน้าหนึบๆแน่นๆอย่างนี้นะครับรูปลักษณ์รูปทรงนะครับ พิมพ์ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลย สนใจทักกันเข้ามานะครับ นะดูกันช้าๆชัดๆเอาใหม่ ดูให้ช้าดูให้ชัดๆดูครับมวลสาร ดูเนื้ออกนูนล่องลึกนะ ดูครับดูช้าๆชัดๆกันไปนะรายการสุดท้ายไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบดูครับปิดได้ปิดเลยนะโอ้โหมวลสารอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะหลัง สวยๆแบบนี้เลยนะครับหลังรากผักชีนะครับ คำเดียวเท่านั้นนะ ดูครับ จัดไปครับ400 บาทนะไม่ต้อง เกรงใจนะครับแบ่งปันกันไปแล้ว ดูครับ400 บาทครับ ทักกันเข้ามานะครับ ชอบรายการไหน สนใจรายการไหนนะครับเจริญกรุงพระเครื่องนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านหน้านะครับสนใจทักกันเข้ามาได้เลย สำหรับวันนี้นะครับเจริญกรุงพระเครื่องมีเพียง18รายการนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับดูรายการไหนก็อย่าลืมนะครับทักกันเข้ามานะครับปิดได้ปิดเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ